สวัสดีครับวันนี้กลุ่มเอ่อกลุ่มนั่นแหละนะฮะจะมานำเสนอเรื่องปิโตรเลียมไม่ว่าจะเป็น Genesis Emphasis Explore Benefits Usage Cost Structure โดยจะแบ่งหัวข้อเป็น ห้า หัวข้อนะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ความสำคัญและการกำเนิด ปิโตรเลียมเกิดจากการทับถมซากสิ่งมีชีวิตซากพืชซากสัตว์ย่อยสลายกลายเป็นอินทรีย์สาร จนเกิดเป็นชั้นตะกอนหนาแน่นซึ่งจมตัวลงจากการกดทับ เมื่ออยู่ใต้ความร้อนและความกดดันมหาศาลเป็นเวลาหลายล้านปีในชั้นใต้ผิวโลก จะแปรสภาพเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ที่สะสมอยู่ตามช่องว่างและรอยแยกของชั้นใต้ดิน ก่อนจะนำเข้ากระบวนการกลั่น ต่อไปเป็นความสำคัญของปิโตรเลียม โดยหลักๆจะใช้กับเครื่องจักรและการใช้เป็นเชื้อเพลิง เป็นแหล่งพลังงานหลักและสำคัญในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์เพื่อคมนาคมและการผลิต หัวข้อที่ สอง แหล่งการสำรวจและปริมาณสำรอง โดยจะเริ่มจากการสำรวจ การสำรวจหาปิโตรเลียมเริ่มต้นโดยการสำรวจทางธรณีวิทยา โดยอาศัยภาพถ่ายทางอากาศ หรือภาพถ่ายจากดาวเทียม ข้อมูลจากการสำรวจทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ในแผนที่ทางธรณีวิทยา และการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ มีหลายวิธีที่นิยมกันมาก มี สอง วิธีคือ หนึ่ง การวัดค่าความไหวสะเทือน ทำได้โดยการจุดระเบิดใต้พื้นดินให้เกิดคลื่นความไหวสะเทือนวิ่งลงไปกระทบชั้นหินใต้พื้นดินและสะท้อนกลับขึ้นมาเข้าเครื่องรับสัญญาณ ระยะเวลาคลื่นที่สะท้อนกลับขึ้นมาจากชั้นหินต่างๆ จะถูกนำมาคำนวณหาค่าความหนาตำแหน่งของชั้นหินที่เป็นตัวสะท้อนคลื่นได้ เพื่อนำไปแปลผลต่อ สอง การวัดค่าความเข้มข้นสนามแม่เหล็ก ใช้หลักการว่าหินต่างชนิดกันจะมีความสามารถในการดูดซึมแม่เหล็กต่างกัน การเจาะสำรวจเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสำรวจหาปิโตรเลียม เพื่อให้แน่ใจว่ามีปิโตรเลียมสะสมตัวอยู่หรือไม่ ต่อไปเป็นพลังงานสำรองของปิโตรเลียม จะเป็นการเจาะหลุมทดลองผลิตเพื่อคำนวณหาปริมาณน้ำมันที่คาดว่าจะผลิตได้ในแต่ละวัน ต่อมาหัวข้อที่ สาม จะเป็นการใช้ประโยชน์จากปิโตรเลียม โดยจะแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์จากก๊าซธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดิบได้แก่ก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือที่เรียกกันว่าก๊าซหุงต้มเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติ ต่อมาเป็นน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้กับเครื่องยนต์จำแนกประเภทตามค่าออกเทนได้สองชนิด คือน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบเอ็ด และน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า ต่อมาเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัด หรือน้ำมันเบนซินอากาศยาน อยู่ในกลุ่มเดียวกับน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์ ต่อมาเป็นน้ำมันก๊าซ ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับให้พลังงานความร้อนและแสงสว่างเชื้อเพลิงในการเผาเครื่องเคลือบดินเผา ต่อมาเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินเจ็ต ต่อมาเป็นน้ำมันดีเซล เป็นเชื้อเพลิงที่ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล รถบรรทุก เรือเดินสมุทร เครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถแทรกเตอร์ หัวจักรรถไฟ ต่อมาเป็นยางมะตอย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกากน้ำมันบริเวณส่วนล่างของหอกลั่น หมวดหมู่ที่สอง ผลิตภัณฑ์จากก๊าซธรรมชาติ โดยจะมีก๊าซมีเทน ใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า เชื้อเพลิงในรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม ต่อไปเป็นก๊าซอีเทน โพรเทน และบิวเทน ใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมขั้นต้น ต่อมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ใช้ในอุตสาหกรรมถนอมอาหารทั่วไปและการถนอมอาหารระหว่างขนส่ง อุตสาหกรรมน้ำอัดลมและเบียร์ และนำมาทำให้อยู่ในรูปของแข็งที่เรียกว่าน้ำแข็งแห้ง และใช้ทำฝนเทียม เป็นต้น ถัดมาเป็นหัวข้อที่สี่ แนวทางการใช้ปิโตรเลียมอย่างประหยัดและถูกต้อง โดยสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้เชื้อเพลิงให้ถูกประเภทกับกำลังเครื่องยนต์เพื่อหลีกเลี่ยงเพลิงที่อาจก่อให้เกิดอันตราย สอง หลีกเลี่ยงการใช้วัตถุติดไฟหรือการกระทำใดๆที่อาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้และควรกำหนดสถานที่เก็บเชื้อเพลิงให้ปลอดภัยที่สุด สาม การใช้แก๊สหุงต้มควรเลือกถังและหัวเตาที่ได้มาตรฐาน ควรตรวจสอบร่องรอยรั่วและปิดวาล์วให้เรียบร้อยหลังใช้งาน สี่ การใช้งานปิโตรเลียมทางอ้อม เช่น การนำพลังงานปิโตรเลียมมาผลิตกระแสไฟฟ้า ห้า ใช้โดยคำนึงทรัพยากรโลกไม่ใช้สิ้นเปลือง หัวข้อที่ห้า โครงสร้างราคาและสถานการณ์ โครงสร้างราคาของปิโตรเลียมประกอบด้วยปัจจัยหลักสามประการได้แก่ หนึ่ง ราคาเนื้อน้ำมัน เป็นราคาน้ำมันดิบที่ยังไม่ผ่านการกลั่น อ้างอิงจากราคาตลาดกลางของภูมิภาค โดยประเทศในภูมิภาคอาเซียนอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายน้ำมันใหญ่ที่สุดของภูมิภาค สอง ภาษีและค่าธรรมเนียม ประกอบด้วยภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล และภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่จัดเก็บเพื่อนำมาใช้การพัฒนาประเทศและท้องถิ่นด้านต่างๆ สาม ค่าการตลาด เป็นค่าดำเนินการของผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันได้แก่ค่าขนส่ง ค่ากระจายสินค้า ค่าการตลาด ค่าดำเนินการสถานีบริการ เป็นต้น โดยราคาขายปลีกน้ำมันจะคำนวณจากราคาเนื้อน้ำมันบวกกับภาษีค่าธรรมเนียมบวกกับค่าการตลาด ตัวอย่างเช่น หากราคาเนื้อน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อลิตร ภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ สาม บาทต่อลิตร ภาษีเทศบาลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาทต่อลิตร ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าการตลาดอยู่ที่ สอง บาทต่อลิตร ราคาขายปลีกน้ำมันจะอยู่ที่ หกสิบสาม บาทต่อลิตร โดยสถานการณ์ราคาปิโตรเลียมตั้งแต่ปีที่แล้ว สองห้าหกหก จนถึงปัจจุบัน สองห้าหกเจ็ด มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ ซึ่งเป็นราคาอ้างอิงที่สำคัญในตลาดโลก ปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ณ ต้นปี สองห้าหกหก เป็น แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ณ เดือนธันวาคม สองห้าหกหก และปรับตัวสูงขึ้นเป็นระดับ แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ณ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด และมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้น ก็จากตะกี้ก็จะสังเกตได้ว่ามีการตัดคลิปแปลกๆนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนโปรแกรม ตัดต่อ เพราะว่าคลิปมันเหมือนจะยาวเกินไปทำให้ไฟล์เสียนะครับ ต่อมาเป็นราคาน้ำมันในประเทศไทย ทำไมราคาน้ำมันไทยแพงกว่าเพื่อนบ้าน สาเหตุเป็นเพราะโครงสร้างราคาน้ำมันของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกัน และนโยบายการเก็บภาษีน้ำมันที่ไม่เหมือนกัน โดยกรณีประเทศไทยต้องนำเข้าน้ำมันดิบซึ่งราคาขึ้นลงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา มีต้นทุนเนื้อน้ำมันจากราคาหน้าโรงกลั่น อ้างอิงตามราคาตลาดสิงคโปร์ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังต้องเสียภาษีต่างๆอีกด้วย โดยการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับปิโตรเลียมก็จะจบลงที่ ห้า หัวข้อนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามใน Kahoot ซึ่งคำถามจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่รายงานเมื่อตะกี้นี้ โดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับ จะได้สิทธิ์ ขอคำขอพี่สาคูนะครับ ให้ทำตามได้หนึ่งอย่าง ที่เป็นไปได้นะครับ หรือเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น กีบ ต่อไปก็จะเป็นการรอรหัสเพื่อเข้าเล่น Kahoot ของทางสมาชิกที่จัดทำนะครับ